สวัสดีครับ
พับกบ
พบกับ
เกมการ์ด
บอยแบนด์นะครับผม
วันนี้เราก็จะมีรายการสั้นๆนะครับที่เป็นสาระนะครับเกี่ยวกับ keyword นั่นเองนะครับผม
โอ้ keyword card
ก็คำถามที่ทุกคนสงสัยกันนะครับว่า keyword มันคืออะไร keyword ก็คือเป็นความสามารถการ์ดที่เขียนระบุไว้แต่เขาย่อออกมาให้ไปอยู่ในไอคอนเล็กๆที่ระบุไว้ในตามการ์ดต่างๆที่เป็นเทคสีแดงนั่นเอง
ก็ใครที่มีการ์ดอยู่ในมือหรือว่าใกล้ๆข้างๆใกล้ๆตัวนะครับ ก็ลองหยิบการ์ดมาดูได้นะครับ มันจะมี keyword การ์ดเล็กๆสีแดงๆนะ จะมีพวก move soul guard อะไรพวกนี้ครับ ลองหยิบมาดูได้นะครับ เพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้น
นั่นแหละครับที่เขาเรียกว่า keyword นั่นเอง
ตัวนั้นแหละครับคือ keyword นะสีแดงๆนั่นแหละ
มาเริ่มต้นด้วย keyword แรกกันเลยนะครับก็คือ skill move ความหมายของ skill move นะครับก็คือเป็นความสามารถที่เริ่มต้น active phase ของแต่ละฝ่ายนะครับผมทำให้ผู้เล่นสามารถย้าย monster ที่มีความสามารถนี้ไปยังช่องที่ว่างอยู่บนสนามนั้นได้นั่นเองเราต้องทำความเข้าใจกับ skill นี้นะครับเริ่มจากข้อดีเลยก็คือว่า move นั้นสามารถเกิดก่อนทุก skill ในช่วงเมื่อเริ่มต้น active phase ได้ไม่ว่าอีกฝ่ายฝ่ายไหนจะมี skill auto ที่รอเกิดอยู่ move นั้นต้องทำงานก่อนนั่นเอง
โอ้โหเร็ว
ในระหว่างนั้นไม่สามารถ counter move ได้
โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะ
ต้องรอ move กันก่อนนะ ถึงจะทำงานต่อๆกัน
ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามี move ทั้งสองฝ่ายล่ะ ใครจะได้เป็นคนทำ move ก่อนฮะ
คำตอบคือเจ้าของ turn นะครับจะได้ move ก่อนแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งก็ค่อย move ทีหลัง
อ๋อ
หลังจากนั้นก็เป็น skill ความสามารถเมื่อเริ่มต้น attack phase เลย
อ๋อโอเค ไปต่อกันที่ keyword ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ soul guard นะครับผม soul guard เป็น skill ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ที่ไหนก็ตามก็จะสามารถพบเจอ skill นี้ได้ทั่วไปเลยนะฮะ ปกติคนจะเข้าใจ skill นี้ว่าเป็น skill ที่สามารถป้องกันการถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี หรือว่าจาก skill การ์ดนั่นเองครับ แต่ความจริง skill นี้มันเก่งกว่านี้มากเลย มันสามารถป้องกันการออกสนามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง drop นำขึ้นมือกับใต้กองหรือจะไปนู่นไปนี่นะฮะ มันกันได้นะฮะ เพียงแค่เรานำ soul การ์ดที่เราเลือกกันอะหรือว่ามี skill ใบนี้ออกจาก soul การ์ดนั้นออกหนึ่งใบนะครับ เพื่อให้มันยังคงอยู่บนสนามต่อไปได้
อ่าฮะ
อารมณ์เหมือนตายเกิดใหม่นะ แต่ความจริงไม่ใช่นะฮะ ยังคงอยู่นั่นเองนะฮะผม
ก็ให้มันอยู่
ใช่ ยังอยู่ต่อนั่นแหละ อยู่ต่อเล่นได้ใหม่นะฮะ
โอเค
skill นี้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายเทคนิคนะฮะ มันสามารถป้องกันได้แม้กระทั่งถึง skill ที่การ์ดเรานะฮะ อย่างเช่นค่า cost นะฮะ ค่า cost ที่แบบว่านำการ์ดหนึ่งใบบนสนามเรา หรือว่าทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามเรานะฮะ ใช้ soul guard กันได้นะฮะ มันเก่งมากเลยนะ แล้วแต่ประยุกต์ใช้นะ ซึ่งมันจะพ่วงไปถึงเทคนิคการเล่นขั้นสูงอีกทีนะครับ ตรงนี้เราจะค่อยอธิบายในระดับสูงอีกทีหนึ่งนะฮะ
โอเค
skill นี้มันเก่งมากเลยนะ ต้องคิดวิธีการใช้ให้ดีนะ ปรับประยุกต์ให้เข้ากับบริบทตรงนั้นให้ได้นะครับผม
ถ้าสมมติว่าเราใช้งาน soul guard เนี่ยเราจะเคาน์เตอร์มันได้ไหมครับผม
ไม่ได้ครับผม soul guard เป็นความสามารถที่ไม่สามารถไปแทรกเคาน์เตอร์ตอนที่มันทำงานได้นะฮะ เก่งมากเลยนะฮะ ต้องปล่อยมันทำงานไปก่อนนะฮะ เพราะมันเป็น skill ที่ทำงานทันทีที่เกิดผลนะฮะ ทำงานแทรกเลยนะ มันเก่งมากเลย ทำงานแทรกทันทีเลย
ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนมันออกสนามเมื่อไหร่
ต้องใช้เลย
อ๋
<laughs> มันทำงานเลยนะ
อ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกทีนี่ก็คือ soul guard มันเป็นความสามารถที่สามารถเลือกใช้งานได้นะฮะ จะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ตัวนั้นก็คือจะหายไปทั้ง soul เลย ตก drop หมดเลยนะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช้งาน keyword นี้
ใช่ แต่ถ้าใช้เราก็สามารถเลือก1ใบจากใน soul นั้นนะออก เพื่อทำให้การ์ดใบนั้นนะยังคงอยู่ได้ มันเก่ง เก่งมากเลย
keyword ต่อไปนะครับก็คือ penetrate penetrate ก็แปลว่าการเจาะทะลุนะฮะผมความสามารถนี้ก็คือเมื่อ monster เราที่มีความสามารถนี้สามารถโจมตีและทำลาย monster ของคู่แข่งที่อยู่ในช่องกลางได้สำเร็จนะ เราก็จะนำ critical ที่ตัวนี้ที่มีเนี่ยมาทำความเสียหายให้กับคู่แข่งตามนั้นเลย
อ๋อ อย่างสมมุติว่าตัวที่มี penetrate มี3 cri ตีช่องกลางสำเร็จก็จะยิง3ใช่ปะ
ใช่เลยรับไปเลย3เลย
ตามคริเนาะ
ส่วนกรณีถ้าเกิดว่าเราทำการ Link Attack ตัวหนึ่งมี3 cri ทั้งคู่เลยแต่มี Penetrate แค่ตัวเดียวถามว่าคู่แข่งจะรับ6 damage ไหมคำตอบก็คือโดนแค่3นะครับนับเฉพาะตัวที่มีความสามารถนี้เท่านั้น
อ๋อ ถ้าใจครบก็คือต้องมีเพนทั้งสองแล้วก็ลิงก์ไป ก็โดนเต็มๆ
ครับผมใช่แต่ถ้าเกิดว่ามี Penetrate ไปตีช่องซ้ายขวาถามว่าคู่แข่งจะรับ Penetrate ไหมคำตอบก็
ไม่รับ <laughs> มันก็บอกอยู่นะครับว่าช่องกลางเท่านั้น
มันบังคับ
แค่ช่องกลาง ใช่ใช่
ส่วน penetrate ก็เหมือนกับ keyword ที่กล่าวมาข้างต้นเลยก็คือว่าไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้
โอ้โห เก่งเหมือนเดิมเลย เป็น keyword ที่ไม่สามารถมีช่วงให้เคาน์เตอร์ได้นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม
งั้นก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าเราจะโดน penetrate แล้ว เราต้องไล่การ์ดลด damage ก่อนหน้าที่เขาจะตีมาใช่ไหม ถ้าสมมติว่า
ใช่
skill penetrate เกิดแล้ว เราจะไปลดตอนนั้นไม่ได้แล้ว มันไม่มีช่วงแล้ว
ถูกต้องครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมี skill soul guard อยู่แล้วและเราสามารถทำลายการ์ดเขาได้แต่เขากด soul guard เนี่ยแล้วให้มันคงอยู่เราจะทำความเสียหายจาก penetrate ได้ไหม
ได้ <laughs> เพราะว่าความเสียหาย soul guard อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฮะ มันแค่ทำให้ยังคงอยู่นะฮะ มันไม่ได้ยกเลิกการทำลายหรืออย่างใดนะครับ ซึ่งก็กลับมาดูเงื่อนไขของคำว่า penetrate ก่อน penetrate คือโจมตีและทำลายสำเร็จนะฮะ ซึ่งเงื่อนไขครบ
ใช่เพราะว่า
นะ
soul guard มันเกิดจากที่มันโดนทำลายเมื่อกี้
ใช่ แล้วมันก็ยังคงอยู่เฉยๆ ก็คือทำลายสำเร็จนั่นแหละ ก็เลยโดนเพนเต็มๆเลยนะฮะ
เนี่ยแหละครับก็คือความน่ากลัวของ monster ที่มีความสามารถ penetrate นี่เองนะครับผม
damage รุนแรงเหลือเกินนะฮะ ต่อไปเป็นความสามารถเซตนะครับผม ง่ายๆเลยเซตนะฮะ ความสามารถนี้นิยามง่ายๆเลยก็คือเป็นการกางอาณาเขตนั่นเองนะฮะ โดยส่วนมากจะเป็นการเวทมนต์นะฮะที่ติดความสามารถเซต ปกติเวทมนต์นะฮะ เวลาเราไล่เราจะจ่ายค่าคอร์สเนาะ ไล่ก็แสดงให้อีกฝ่ายดู แล้วก็ทำความสามารถไป จากนั้นมันจะตก drop เนาะ
ใช่
แต่ไอเซตเนี่ย ถ้ามีเซตติดนะ มันไล่เสร็จปุ๊บ มันจะไปติดตรงที่โซนเวทมนต์
อืม
แทนนะอยู่บนสนามตลอดไปเลย ซึ่งโซนเวทมนต์อ่ะมันจะอยู่ตรงข้างๆ
อ๋อ
flag นะครับข้างซ้ายช่องตรงนั้นแหละทั้งช่องทั้งหมดตรงว่างนะก่อนข้างบน gate นะฮะตอนนั้นคือช่องเวทมนต์ทั้งหมดเลย จะเป็นช่องเอาไว้วางการ์ดเวทมนต์หรือว่าการ์ดต่างๆ ที่อยู่บนสนามแต่ไม่ได้อยู่ในบนสนาม monster นะฮะนั่นคือช่องพิเศษนั่นแหละเออมันจะวางไม่จำกัดเลย ซึ่งเซตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เวทมนต์นะจะเห็นได้มันมีไม้ตายด้วยลองไปศึกษาหาดูได้นะครับผม
จำนวนในการร่ายบนสนามเราก็มีกี่ใบก็ได้
ใช่ ไม่จำกัดตัวอย่างง่ายๆก็คือ Venom Swarm นะครับผม หรือว่า Dark Venom นั่นแหละ
อืม
มันเซตได้มากเลยนะ 10-20 ใบก็เซตไปได้นะ ตรงช่องตรงนั้นแหละ ช่องเวทมนต์นะ ช่อง spell area ติดได้เรื่อยๆเลย
อืม สรุปก็คือเป็นเวทมนต์ปกติเนาะแต่ก็ยังยกเลิกได้
ใช่ มันก็คือการร่ายเวทมนต์ปกตินั่นแหละ แต่ต้องยกเลิกแค่ตอนที่มันร่ายนะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามันร่ายเสร็จแล้วมันเซตบนสนามปุ๊บ เราจะใช้ตัดเวทไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนจากการตัดเวทเป็นการทำลายการ์ดแทน หรือว่าเอามันออกจากสนามแหละ ถึงจะสามารถทำให้มันออกไปได้
โอ้โห
พูดง่ายๆคือต้องใช้จังหวะที่มันร่ายตัดเวทเพื่อไม่ให้มันติดเซตบนสนามนะ
แสดงว่าเคาน์เตอร์ใส่มันได้
ใช่เคาน์เตอร์ตอนประกาศเซตได้นั่นเอง
อ่า
มันเก่งนะเรื่องนี้มันเก่งอยู่
ต่อไปก็เป็น keyword counter attack นะครับผมแปลเป็นไทยก็เป็นการโจมตีสวนกลับแต่ใน
แค่ชื่อก็เท่แล้ว
Buddyfight ของเราไม่ทำแบบนั้นโลความคิดนันทิสนะเพราะว่าการ counter attack นั้นไม่ใช่เป็นการโจมตีแต่เป็นการทำลายการที่โจมตีเข้ามาจากความสามารถการที่มี counter attack นั้นถ้าเกิดว่าตัวที่มีความสามารถเนี้ยถูกโจมตีและยังคงอยู่บนสนามอยู่ก็คือว่ายังไม่ลง drop
เหมือนใช้ soul guard นั่นแหละยังคงอยู่นะทำคำนี้ไปนะยังคงอยู่
เมื่อจบงานต่อสู้นั้นแล้ว skill counter attack นั้นก็ทำงานทันทีเลย
โอ้
ซึ่งการทำงานของมันก็คือว่าตัวที่มีความสามารถเนี่ยต้องมี power ที่มากกว่า defense ของตัวที่โจมตีมา
โจมตีสูงกว่าป้องกันตัวที่ตีมามันเอง
ใช่ครับผมก็ถ้าตีตัวเดียวก็โดนตัวนั้นเลยตัวนั้นจะโดนแต่ถ้าลิงก์ตีลิงก์ตีนะเราก็ต้องเลือกทำลาย
ถ้า ลิงก์ล่ะ ใบใดใบหนึ่งในพวกที่ลิงก์มานั้น
ใบใดใบหนึ่งเท่านั้น ใช่ครับผม power ของเราที่มีเนี่ยต้องมากกว่า defense ตัวที่นั้นด้วย
ตัวที่ตีเข้ามาโอเค
เลือกด้วย อ่า
สรุปก็คือมันเป็นการทำลายจากความสามารถการ์ดนะฮะไม่ใช่การโจมตีสวนกลับนะไม่ใช่การโจมตีนะมันเป็นการทำลายจากความสามารถ
อ่า
counter attack นั่นเอง
โอเคต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผม
ใช่
อ่า
เอาแล้วอย่าง Buddy Eye นะฮะความสามารถ counter attack ของมันนี่เป็นความสามารถ counter attack พิเศษใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมมันเป็นความสามารถที่มันเขียนระบุเพิ่มขึ้นมาว่าการ counter attack ของการ์ดนี้จะทำลายการ์ดที่โจมตีทุกใบ
อ๋อถ้าสมมติว่าลิงก์มา3ใบก็ทำลาย3ใบทุกใบเลย
โดนหมดเลยครับผม
แต่ต้องมีเงื่อนไขเดิมต้องมี power สูงกว่า defense เหล่านั้น
ถูกต้องครับผม
นี่ก็เป็นการ counter attack พิเศษของ Buddy Eye หรือว่ามังกรโลหิตนะฮะแต่ counter attack ปกติก็เลือกได้แค่ใบเดียวนะ
แต่นี่เป็นเพราะว่าเป็นความสามารถการ์ด
มันเขียนระบุไว้นั่นเอง
ใช่แล้วครับผมส่วน keyword อันนี้ counter attack เราไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับผมตอนที่มันทำงาน
โคตรเก่งนะฮะผมถือว่าทำลายฟรีๆนะถ้าไม่มีการ์ดการทำลายก่อนนะฮะ
ใช่ครับก็ต้องรอจบช่วงหลังจากที่มันใช้งานเสร็จก่อน
ระเบิดเสร็จก็ค่อยใช้
ใช่ครับแต่มันคงไม่นั่นละไปเรียบร้อยละ
หมดแล้วไม่รอดแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นความสามารถที่พบเห็นกันได้บ่อยที่สุดเลยนะฮะ นั่นก็คือความสามารถ End Attack นั่นเองนะครับ งงละสิ End Attack N มันมาจากคำว่า number นะฮะ อันนี้คือมันมาจากคำว่าจำนวนนั่นแหละ ซึ่งมันก็แบ่งเป็น double attack triple attack quadruple attack แล้วก็ hexuple attack นะฮะ ก็คือการโจมตี 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งและ 6 ครั้งนั่นเองนะครับผม
อ๋อเป็นจำนวนเนาะ
ใช่ ตามนั้นแหละเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง skill ตัวนี้นะ มันพบเห็นกันได้บ่อยนะ ขอพูดรวบๆ แล้วก็ขอแค่เลือกอันที่มันเห็นกันบ่อยๆนะครับผม เป็นคำถามที่พบเห็นกันบ่อยอยู่แล้ว อย่างสมมติว่าตัวละครที่มี skill double attack เนาะ แล้วมีการ์ดที่บนสนามที่บอกว่าได้รับ double attack เพิ่มอีก มันจะไม่รวมนะฮะ มันจะไม่ทับซ้อน และไม่ได้หมายความว่ามี double attack เสร็จแล้วได้ double attack เพิ่มจะกลายเป็นตี4ครั้ง ไม่ใช่นะครับ มันจะเหลือแค่ double attack นั่นแหละ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการโจมตีของในตัวนี้ที่กำหนดใน turn นี้เลยนะว่า double attack ก็คือตีได้แค่2รอบเท่านั้น
ใช่แต่ถ้าจะให้มันได้มากกว่า
อ่า
ต้องเป็น skill ที่แจกสิ่งที่มากกว่าเท่านั้นนะฮะ อย่างเช่นมี double attack และมีตัวแจก triple attack เนี่ย มันก็จะรับ triple attack แทน
อ่า
ตี3รอบแทนนะ
พอเรารู้เกี่ยวกับรอบการโจมตีแล้วเราก็จะมาเข้าใจกับการใช้งานนั่นเองก็คือว่าการทำงานของพวกนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการหลังจากจบการต่อสู้
บอกกันนะ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับว่าหลังจากจบการต่อสู้เท่านั้นนะฮะ สมมติว่าเราโดนจับเลสแล้วเราใช้ skill จับมันลุกขึ้นมาใหม่ อันเนี้ยยังไม่ถือว่ามันทำงานนะฮะ เราสามารถใช้งานมันได้อีก เพราะว่ามันยังไม่จบการต่อสู้นั่นเอง
มันยังไม่ได้ตี
มันยังไม่ได้ตีแหละ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีเสร็จแล้วแล้วเราก็เลยจะลุกอีกฝ่ายเคาน์เตอร์ห้ามลุกได้ไหมคำตอบคือเรายังไม่สามารถเคาน์เตอร์ไอ้พวกนี้ได้เราต้องรอให้มันลุกเสร็จก่อน
ใช่ ดูใน rulebook เลยนะฮะ End Attack จะทำงานก่อน timing เลยนะฮะ คือว่าคือให้มันลุกก่อน ต้องลุกมา stand up ขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วค่อยมี timing ให้เล่นก็คือปล่อยให้มันลุกนั่นแหละ
อ่า
มันเก่งนะฮะ พูดง่ายคือไม่มี timing ให้มันเล่นนะฮะ สุดยอดไปเลยความสามารถนี้ มันจะเป็นการเพิ่มรอบตีนะ พูดได้ง่าย
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นประมาณ Double Attack Triple Attack เนาะ
ใช่ Hexuber Attack กับไอ้ Quadruple เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ โดยเฉพาะ Hexuber เนี่ยเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวนั่นแหละ จากไลเทนะ ไอ้บัตร่างพิเศษร่างตัวใหญ่นะ
ก็ตีได้6รอบเลย
<laughs> ใช่ใช่สุดยอดไปเลยนะ
ก็ยังมีอีกหลายคำถามเกี่ยวกับ keyword พวกนี้เนาะ
ใช่ ค่อยไปสรุปแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นขั้นสูงอีกทีนึงนะผมก็รอติดตามกันได้นะฮะ สรุปแล้วก็คือไอ้ข้างบนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ทั้ง6 keyword เนี่ยมันทับซ้อนไม่ได้นะฮะ
โอเค
จะอย่างสมมติว่า move อย่างเงี้ยจะมี move 2อัน move 2รอบไม่ได้นะฮะ ตัวหนึ่งจะ move ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ต่อใบ เซตก็เหมือนกัน
โอเค
แต่จะมี keyword พิเศษอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายความสามารถต่อไปที่ว่ามานะครับก็คือความสามารถเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผมเทคแดงๆที่เป็นคำว่าเคาน์เตอร์นะครับผม มันจะเห็นกันอยู่2อย่างนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ปกติกับมี counter act ข้างหลังนะครับผมเคาน์เตอร์มันเก่งยังไงครับผมพี่คอป
เคาน์เตอร์เราจะเห็นมันบ่อยๆก็คือเป็นการ์ดพวกโล่
อันนี้เห็นบ่อยเลยโล
พวกการ์ด generic
ใช่
บางใบนะ ก็มันก็เป็นความสามารถพิเศษที่เราสามารถใช้งานการ์ดนี้ได้ในช่วงไหนก็ได้ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็น turn เราเท่านั้น
อ๋อ turn อีกฝ่ายก็ได้ด้วยอ่ะอย่างโล่เลยอ่ะโล่ก็ใช้
ใช้งานได้
turn อีกฝ่าย
ใช่ แต่ต้องดูเงื่อนไขของมันดีๆนะครับว่ามันควรร่ายในช่วงไหน
อืม อ๋ออย่างบางใบมันกำหนดเงื่อนไขไว้ก็อย่างโล่อีกทีนั่นแหละโล่ก็บอกว่าได้แค่ turn อีกฝ่ายตอนที่ฝ่ายโจมตีมาถึงจะใช้ได้ไปใช้ช่วงอื่นไม่ได้อ๋อ
สมมุติว่าถ้ามันมีคำว่าเคาน์เตอร์ใน turn ของเราก็คือแสดงว่าใช้ในช่วงไหนก็ได้แต่ใน turn เรา หรือถ้ามันไม่เขียนอะไรเลย
ก็ตอนไหนก็ได้
ใช่
<laughs> แล้วแต่จังหวะนะฮะจังหวะการเล่นนั่นเองนะฮะมีคนถามมาเยอะนะครับระหว่างเคาน์เตอร์ที่มี act ข้างหลังกับเคาน์เตอร์ปกติมันต่างกันไหม
ก็ต่างเนาะ
มันต่างกันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะเคาน์เตอร์ที่มี
นิดเดียว
act ข้างหลังก็คือการ์ดที่อยู่บนสนามนั่นแหละเพราะว่ามันเหมือนกับการกดปุ่มสั่งใช้งานนะฮะมันเลยมีคำว่า act อยู่แต่ถ้าเอาคำว่าเคาน์เตอร์ออกอะแล้วเป็นแค่ว่า act เฉยๆอะอันนั้นก็คือความสามารถที่ต้องใช้ในแค่ main phase เท่านั้นนะฮะอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง act นั่นแหละอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือถ้า act ขาดเคาน์เตอร์ก็ main phase only เลย
ใช่ อย่างที่พี่เขาบอกตอนแรกนะครับถ้าติดเคาน์เตอร์เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้เลยฮะแต่ถ้าไม่มีเคาน์เตอร์เหล่านั้นอ่ะต้องใช้ในแค่ main phase เท่านั้นยกเว้นว่าจะเป็น skill อย่างอื่นนะ
ก็ถือว่าเป็น keyword ที่สำคัญเรียกว่าต้นๆเลย
มันใช้บ่อยนะและต้องไปศึกษาขั้นสูงด้วย keyword พวกนี้นะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใน Type of Ability นะครับผม
เคาน์เตอร์ก็เล่าง่ายๆก็เป็นการ์ดที่สวนกลับ
แต่ตามชื่อเลยนะฮะก็อย่างที่กล่าวมานะครับผมเคาน์เตอร์น่ะมันสามารถทำให้เกมมันเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับรีดวิธีการเล่นหรือว่าเทคนิคการเล่นขั้นสูงออกมาได้อย่างมากมายนะครับผมรูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปหรือว่าความสามารถในการใช้งานการ์ดที่เก่งมากขึ้นนะครับผมแล้วแต่คนเล่นพูดง่ายๆคือมันจะโชว์ศักยภาพในการเล่นของคนและ deck มากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเล่นของ chain นะฮะแบบ1 2จบ chain แล้วก็ช่วงเวลา timing นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในพูดถึงเรื่องขั้นสูงสูงมากๆนะผมถ้าใครที่อยากจะเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะแนะนำให้ไปอ่าน rulebook นะครับผมแล้วก็ศึกษาได้จากคลิปหรือว่าการแข่งขันนะครับผมสามารถดูได้นะการเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็เราศึกษาตรงนั้นไปด้วยนะจะทำให้เรารู้จักกับการเล่นขั้นสูงให้เก่งมากขึ้นนะครับทำให้เราเป็นแบบผู้เล่นที่ตึงมือนะครับผมอันนี้เราจะทำในคลิปต่อๆไปให้ดูอีกนะครับผม
ส่วนในคลิปนี้เราก็มาทำความเข้าใจกับพวก keyword เท่านี้ก่อนนะ
อันนี้เป็นแค่เกริ่นๆเบื้องต้นนะเป็นสำหรับมือใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ต้องการจะรู้เบื้องต้นนั่นเองนะครับผม
หากใครสงสัยก็สามารถเมนใต้คลิปนี้ได้นะฮะ
สงสัยตรงไหนหรือว่ามีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกรณีไหนที่งงๆกับการใช้งาน keyword นะก็เม้นต์มาได้นะครับเราจะเข้าไปตอบนะผม
ส่วนในคลิปนี้พวกเราก็ขอ
ลาไปก่อนนะครับผม
ลาก่อนครับผม
ลาเลยก็มาโอ้
ลาก่อน
โห